สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิป แนะนำการซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ เรารับซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหา อาการต่างๆ ก็มาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งขนส่งมาให้เราซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟลุก ไฟลุกบริเวณ นมหนูมันไฟลุก หรือ spark ไม่ติด spark แล้วไฟล่อไม่ติดนะ ติดแล้ว ไฟก็ลี่หลีนะครับ อ่อนมากเลยนะครับ หรือบางครั้งติดแล้วไฟลุกเหมือนยังกับเปลวเปลวถ่านนะแดงๆส้มๆทำให้ภาชนะดำแล้วก็เปลืองแก๊สแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ หรือบางครั้งนี่ครับ ยังไม่ทันจะข้าวยังไม่ทันจะสุกเลยก็กระเด้งก่อน หรือ ไม่ คือไม่ยอมเด้งไม่ยอมตัดนะครับชมคลิปแล้วครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube นะแล้วก็เบอร์ด้านล่างนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็ รุ่นนี้จะซ่อมยากนิดนึงนะครับเพราะเป็นเตา หม้อหุงข้าวนำเข้านะครับอะไรบางตัวบางครั้งก็ไม่มีนะครับแต่การที่ลูกค้ามาให้ซ่อมนะครับก็คือ ไฟไม่แรงนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือไฟล่อไม่ติดนะครับก็ร้านตลาดไทแก๊สก็เดี๋ยวจะทำการซ่อมให้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหานะครับอาการต่างๆเช่นไฟรั่วไฟล่อไม่ติด spark ไม่ ไม่ได้หรือ ตัดไวนะทุกอาการนะครับโทรเข้ามาปรึกษานะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับโดยเฉพาะ เตาหม้อหุงข้าวที่ผลิตในเมืองไทยนะครับอย่างเช่นของ Lucky Flame ฟูจิมารุนะครับ อะไรพวกนี้นะครับหรือลินไนเนี้ยตัวนี้จะซ่อมง่ายอะไรจะหาง่ายด้วยนะครับก็หม้อหุงข้าวเก่าๆแล้วอย่าทิ้งนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้หรือทิ้งไว้ได้นานแล้วแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอามาซ่อมเอามา ให้ทางร้านตลาดแก๊สเช็คให้นะครับแต่เราไม่ได้รับสอนนะครับแต่เรารับซ่อมนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวชมตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวจากจีนเนาะ จากจีนคือรุ่นนี้ ของยี่ห้อนี้นะครับ H ยี่ห้อ เอช ดับเบิลยู นะครับ ตัวเนี้ย เป็นของจีนนำเข้าจากจีนซึ่งเวลาเสียเนี่ยอะไหล่จะหายากมากนะครับ อะไรอะไหล่จะหายากมากเพราะฉะนั้นนะราคาจะถูกนะ ก็แนะนำว่าคุณลูกค้าจะซื้อหม้อหุงข้าวแนะนำเอาของคนไทยดีดีกว่านะครับเพราะว่าอะไหล่จะซ่อมง่ายนี่โชคดีนะครับสองใบนี้ผมซ่อมให้เขาได้อาการใบนี้นะครับไฟล่อตรงนี้ไม่ติด นะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่สวยนะครับส่วน spark เนี่ยครับไม่สามารถจะแก้ได้เพราะว่าอะไหล่มันจะไม่มีนะครับใช้ปืนยิงเอาอันนี้ก็ spark ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันส่วนตัวนี้ ไฟไม่แรงนะครับผมก็ทำ ทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูไฟนะครับดูไฟตัวนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้รัดเข็มขัดเนี่ยอย่าอย่าทำแบบผมนะครับ อันตรายนะครับอ่า ไฟล่อใช้ได้นะครับไฟล่อใช้ได้นะครับแล้วก็จุดติดอ่าใช้ได้แล้วนะครับ ระบบนี้ไม่รั่วไม่รั่วแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับไฟล่อใช้ได้นี่ครับ ไฟล่อใช้ได้แล้วปกติไฟล่อใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เสร็จเป็นหนึ่งตัว ส่วนเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ต่อไปครับแต่สำหรับตัวนี้อาการ ก็คือว่าไฟไม่แรงนะ ตรงนี้ไฟไม่ติดเลยนะครับอ่าเราจุดนี้จุดไม่ได้นะครับ ปืนล่อ อ๋อขอโทษทีระบบ safety ป้องกันแก๊สรั่ว อืม นี่ครับ ไฟออกมาใช้ได้นะครับไฟมาใช้ได้ ปรับไฟให้นิดหน่อย อ่าไฟใช้ได้แล้วนะครับแล้วเวลาปุ๊บไฟล่อเขาก็ติดเหมือนเดิมนะครับไฟใช้ได้แล้วนะครับไฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับหม้อหุงข้าวสองใบนี้ก็ถือว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหานะครับอย่างเช่นของอ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับแบบนี้นะฮะแบบนี้นี่ก็ลูกค้ารอซ่อมอยู่นะครับก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเราไม่ได้สอนไม่ได้สอนซ่อมนะครับแต่เรารับซ่อมนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ